โอ้ ปลาค่อตัวหนึ่งครับกับปูกับปูพี่น้องเอาปูเอาปูเนาะ นี่แหละครับใส่สองหลังเขามีแต่ปู มีแต่ปูมีแต่ปู โอ้นี่ลูกเต็มเลยครับปล่อยปล่อย เอาปล่อยครับ ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจ้า YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ลุงป่าอาเป็นไงเป็นไงแฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกครับ ครับกลับมาผมพอกับ3ทิดชาแนลถองตะเกียวตะเอียวยังหนุ่มเพื่อครับกับมือนี่แปลกหูแปลกตาจังน้อยครับ ก็อยู่ขอใกล้3ทิดนะครับ ของก็ตื่นพี่น้อง ตื่นสวยจังน้อยครับมือนี้ก็ได้วันสิพาพี่พาน้องออกไปเบิ้งไห้เบิ้งหน้าเบิ้งตรงเบิ้งตอนเบิ้งไส้เบิ้งหยังคือเก่าแล้วครับ แต่ว่าแวะมาเขี่ยไก่เขี่ยกาก้อนเนาะครับจังสิไปครับ เขี่ยเราแล้วครับใกล้กระได ใกล้เหลือบ่หลายดอกพี่น้องหมากัดครับ กำลังสีไงซ้ำนี่เราก็แม่กับป้าหมากับกัดครับ ตามติดกับเลี้ยงปล่อยเนาะครับเลี้ยง มันหกน้ำครับหมาแม่เสื่องมันหลายพี่น้องอยู่บ้านสามทิศ หลายมัน เป็นแม่เสื่องเป็นอย่างเรามันย่ำคำขึ้นมาพักอยู่นี่ครับ ใกล้ขันบ่อเขาในคอกนี่ หมากัดเบิดครับ เขานอนข้างนอกนี่ เหลือซ้ำนี่แหละครับว่าสิให้มัน ท่านเกี่ยวเขาคือสีว่าท่านหรอกพี่น้อง มันยังน้อยอยู่ครับนี่จักว่าสีเหลือสีรอดมาซ้ำใดเนาะครับ มาเสียไว้ใส่เกี่ยวเขานั่นแหละครับมาเทีย พี่เทียน้องเขา มาซอยยกเขายกน้ำเนาะครับพอได้ เห็นแนวอย่างแล้วกินให้พี่ให้น้องเขาครับ ไปครับออกไปท่วงเป็นท่าครับบ่เว้า ลายใหญ่กันห้างครับ มันสวยแล้ว นี่สามทิศก็สิได้เฮ็ดงานนํครับ ปลากับบ่ท่านลงดีดอกครับพี่น้องแต่ว่าก็ออกไปสู้มือคือเก่าแหละครับเบิ่งไห้เบิ่งหน้าก็ได้ มันบ่ลงคือคลิปก่อนๆที่สามทิศ พาพี่น้องไปสอมแซมนั่นเนาะครับมื้อนั้นมันลงอีหลีครับปลาน้อย ลงดีคักมื้อนั้น ยาม หาเทือหกเทือครับก็สิคำเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นปลา เข็งปลาข้อน้อยแล้วครับลงก่อนเดี๋ยวนี้ ไปครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นเลยเนาะอยู่พุ่นแล้วครับอยู่ หน้าสามทิศพุ่นแล้วครับเฮียนพี่สาวเนาะครับ ครับกลับมาหอดทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วครับ โอ้บรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง หมอกลง หมอกลงหลายแล้วครับ เริ่มสี อากาศสีเย็นลงเรื่อยๆแล้วครับแต่ว่ายามเวียนห่อนแห้งครับพี่น้อง ห่อนห่อนสีไม่เย็นช่วงกลางคืนนะครับ ขี่ผ่านมาเมื่อกี้ผู้ซอยวิทยาว่าโอ้ไปสวยไปนี่สิไปเอาหยังเขาเอาหมดแล้วล่ะปะนะ มันว่าท่านมีป่าลงเนาะครับตรงกระไดก็เลยไม่ได้ออกมาแต่เสาเนาะครับ ไปเข้าไปเบื้องตรงก่อนเนาะพี่น้องตั้งขึ้นมาเบื้องไส้ ตามทิศก็ลืมบอกพี่น้องไปเนาะครับ ตามทิศใส่เบ็ดเงียปูไว้น้ำ ใส่ไว้แต่กลางเว้นผลละครับเลยบ่ได้ทายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง10กว่าหลังหนึ่งดอกใส่ถิ่มไว้หน้าเจ้าของหน้าครับ ใส่แซ่ไว้เลย บ่ได้เก็บได้กู้เนาะครับ อันนี้ปูก็ยังอยู่ครับ ต่างพาพี่พาน้องเข้ามาต่อบรรยากาศ อันนี้ก็อยู่ครับ อากาศบริสุทธิ์น้ำตรงไฮ่ตรงหน้าเนาะครับเดี๋ยวเบิ่งรอบก่อน ย้ายขึ้นมาจากกันไฮ่ลุ่มผุนครับมันสิถือบ่บุ ไฮ่ลุ่มผุนเนาะก็เลยมาใส่ไว้นี่ครับ ยามมึงดู มันคือไฮ่ลุ่มบ่ไฮ่ลุ่มถือ ยามย่ำใดถือย่ำนั่นเด้ครับ บ่มีดอกครับเอาไว้อีกจักมือก่อนขันบ่มีก็จังย้ายลงไปหม่องเก่าครับ ใส่ไว้หม่องเก่าที่สามที่เคยพาพี่น้องยามมัน ยามทุกเช้าถือทุกเช้าเลยครับเช้าแล้วปลาข้อน้อยรุ่นป้นนะครับ ไปเอ็น พ่อกันอยู่พุ่นละครับอยู่ตรงหลุมพุ่นละครับอยู่หน้าอยู่เถียงหน้าพุ่นเนาะ เอาครับมาหอดเถียงหน้าแล้วบัดนี้ เถียงหน้าห่างเถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งคือเก่านั่นแหละครับหม่องเก่าหม่องเดิม เพิ่มเติมคือน้ำบกแล้ว เอาไปเบิ่งอารมณ์ก่อนครับ บ่น่าสิมีหยังดอกเพราะว่า เคลื่อนตามจิตขมาอยู่ครับพี่น้อง มาใต้เว้นบุญละ ไปลงไปเบิ่ง บ่มีหยังมีขี้เงี้ยครับ เดี๋ยวตักออกก่อน นี่มีแต่บอกหอยพี่น้องตักออกทิมครับเดี๋ยวมัน สีตันทางน้ำไหลแล้วครับ ไปเบิ่งอันเทิงมันนี่ตักขี้เงี้ยออกแล้วครับ เทิงก็คือสีมีหยังดอกเบิ่งส่งอันลุ่มบ่มีเนาะ นั่นมันลงปลาลดลงอ่ะลุ่มหลายครับ อันเทิงก็ลงปลาน้อยคันมันได้ลงมันได้ลงมือเดียวสองมือเท่านั้นครับบ่เกินนี้ ไปลงไปเบิ่งกัน ไป แต่บักหอยมันจะขี้เงี้ยคือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง นี่มีปลาหน่อยอยู่ มีกุ้งมีซิวมีบักหอยแล้วครับเดี๋ยวเรียกเอาแตะปลาเป็นตัวเนาะ นะครับเดี๋ยวเรียกเอาปลา หน่อยไปไว้แต่เฮ็ดแหงครับ ไปเคียงหน่อยมูนี่ก็กินบ่ได้ก็ไปปล่อยปลาครับ ปลาบู ปลาบูบ่ให้ปล่อยหรอกปล่อยเขาลงนี่นะครับปลารด มีสั้นมันละอันนี้ก็เอาถิ่มทนตัว ไปกุ้งซิ่วกับปล่อยลงน้ำมือเก่า เอา ตอนนี้แหละครับเดี๋ยวขึ้นไปเบื้องไส้กันเนาะครับเนาะ แล้วก็เห็ด เสียบเห็ด ด่างเขียวกันไว้แล้วครับไปขึ้นไปเบื้องไส้ครับมันสีงามมันสีสวยตามที่จะไปเห็ดงานน้ำเนาะครับ พูดหลักทางเทิงสุดละ นี่ครับเขาก็เริ่มม่านเริ่มยังเต็มที่แล้วครับ นี่ครับออกพรรษาเขาก็สีถอกมัดทงแล้วครับนี่ ฝนกับว่าสีมาช่วง18 19นี่แหละครับมันสีแมนบ่เอามาหอดไส้แล้วครับยามเมืองกันเลยครับ ไปยามเมืองกันเลยครับ มีอะไรหรือเปล่า ใส่ตะหมองเก้าหมองเดิมนี่ละ โอ้ ปลาตัวหนึ่งครับกับปูกับปูพี่น้องเอาปูเอาปูเนาะ เอาเดี๋ยวเทให้เบิ้ง ได้ปลาคอตัวหนึ่ง กับปลาเสี่ยมหน่อยนะครับกับปูซุ่มนี้มาแต่ตรงข้างล่างเนาะครับ ปูไว้แต่ดองเนาะพี่น้องเนาะปูตัวนี้ครับปูแมวดูคน เอาไส้บ่ไส้หรอกครับเอาขึ้นไว้ซะก่อน จักมือสองมือจังสีไส้อีกครับ ไปเบื้องหลังเทิงกันครับ เอามาหอดหลังเทิงแล้วครับ เบ็ดเงียปูสามทิดกับย่างเช็คเบิ้งอยู่ครับย่างมันทางนี่แหละมันบ่มีหยังดอกครับ ใส่ถิ่นไว้แซ่ไว้เนาะครับ ไปลงไปเบิ้งกันครับ ไปยามเบิ้งกันเลย เอาอีปูไปให้ยานางดอง ดองไว้แต่ตาเส้ตำหุ้งย่ามแรงครับ ย่ามเกี่ยวเข่าบ่เนาะ นี่อังบ่ อีปูคือเขา ปลารดหน่อย เดี๋ยวที่ใส่ คุจะสรุปพร้อมกันเนาะพี่น้อง นี่แหละครับใส่สองหลังเขามีแต่ปู มีแต่ปูมีแต่ปู โอ้นี่ลูกเต็มเลยครับปล่อยปล่อย เอาปล่อยครับ ใส่กับบ่ใส่ดอกพี่น้องเอาขึ้นไว้ที่เก่าตันน้ำไว้จังน้อยครับ เดี๋ยวน้ำมันสีแห้งนี่เหมือนเนาะครับเพราะมันเป็นไฮสุดท้ายมันติดทางแล้วครับมันไม่มีของน้ำมาแล้ว นี่ครับผลงานเขา ปูเดดองหนึ่ง ไปเข้าบ้านมันนี่พี่น้องสวยแล้ว ก็แล้วง่ายอยู่ครับป่านี่ก็จะไปมกเนาะครับ ไปครับเข้าบ้านมันนี่ก็เสียวบรรยากาศไว้ ซ้ำนี่แหละครับพาพี่พาน้องเข้ามา เบื้องไห้เบื้องหน้ายามต้งยามไส้คือเก่าแล้วครับกิจวัตรประจำวันทุกมื้อนะครับ ยามไห้ยามหน้าพี่น้องอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่แหละครับ เขียวแล้วครับ จังน้อยก็ เหลืองเต็มทุ่งแล้วพี่น้อง ครับบรรยากาศตะเวนก็ขึ้นแล้วครับสวยเติบแล้วครับ ไปเข้าบ้านมันนี่พี่น้อง กันนี้ละแนวใดเฮาครับพี่น้อง อีปูอีปูอีปูไปดองครับ ถือว่ามันอยู่ครับ ครับท้ายนี้ก็ขอบคุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาสู่กูสู่คนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในเด้อครับ คลิปหน้าสามทิดที่พายพี่น้องมันยังก็จังค่อยชมค่อยติดตามครับภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางอะไรบ่เหมาะบ่ควร สามทิดก็ขอโทษขออภัยครับครับตอนมาคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ